สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุมภ์ ยินดีต้อนรับสู่ channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ bi weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกันนะคะ สำหรับคนโสดช่วงนี้เนี่ยเสน่ห์แรงมากๆเลย ใครเห็นใครก็ชอบอยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เข้าไปทำความรู้จักกับคนใหม่ๆหลายๆคนเนาะ ซึ่ง คนเหล่านี้เนี่ย อาจจะเป็นคนที่คุณไม่สามารถจะเปิดเผยกับสังคมได้ว่ากำลังคุยกันอยู่ คนที่เราพูดถึงนะคะ เขาสามารถเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะว่าจะเป็นมังกรนะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีน คนที่เข้ามาเขามีโปรไฟล์ดีเลยแหละ มีหน้าที่การงานดี มีฐานะดีมากๆ มีความมั่นคงสูง เป็นคนที่ใครหลายๆคนอยากที่จะเข้าไปทำความรู้จัก อยากที่จะไปเป็นคนรักของเขา มันมี connection บางอย่างระหว่างคุณสองคนที่ทำให้เขาเนี่ยสนใจในตัวคุณมากเป็นพิเศษ มากกว่าใครหลายๆคนที่เข้าไปในชีวิตของเขาในจังหวะเดียวกันกับคุณ แล้วไอ้ความสนใจตรงเนี้ยมันออกแนวเป็นในแง่ของ physical นะ ที่เขารู้สึกว่าคุณถูกสเปค มีหน้าตา มีรูปร่างในแบบที่เขาชอบ ในแบบที่เขาละสายตาไปไม่ได้ คุณดูโดดเด่น เรามองว่าในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขามีให้คุณนะคะ มันคือความลุ่มหลงนะ มันคือ obsession แบบเพียวๆเลยอะที่เขามีให้กับคุณ ไม่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณอยากที่จะได้อะไรนะคะ เขาอะก็ทุ่มทุนทุกอย่างนะคะ สรรหามาให้คุณได้หมดแหละ เพราะว่ามันคือความลุ่มหลง อยากที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณคอยตาม เอาจริงๆ เราอยากที่จะแนะนำคุณอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออยากให้คุณเนี่ยพยายามใช้สติให้ดีๆเนาะ อย่าเพิ่งรีบวิ่งเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์เลย ช่วงนี้เนี่ยอยู่เป็นโสดไปก่อนจะดีกว่ามากๆ เพราะถึงแม้ว่าคนคนนี้เขาจะรู้สึกสนใจในตัวคุณเป็นพิเศษ แต่ตัวของเขาเองก็ดูเหมือนกับว่า ตัวเขาอะไม่คลีนนะ มีใครที่เขาซุกซ่อนเอาไว้อยู่แล้ว อาจจะเป็นคนรักที่เขาไม่ได้เปิดเผยกับสังคม ไม่ได้เปิดเผยกับคุณ จากไพ่แล้วเนี่ย ถ้าคุณรีบเข้าไปในความสัมพันธ์ในตอนนี้ โดยที่มันไม่ได้มีการศึกษากันดีๆ ไม่ได้มีการแบบไปสืบค้น background ของเขาดีๆ มีโอกาสสูงมากเลยอะที่คุณจะเข้าไปเป็นมือที่3 แล้วก็เป็นฝ่ายที่จะต้องเจ็บตัวเจ็บใจ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนี้เขาได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วนะคะ เช่นเรื่องของแบบ เซ็กส์ เรื่องเงิน เรามองว่าเขาเองก็จะจัดการตัดความสัมพันธ์ ตัดการติดต่อที่มีกับคุณลงเนาะ ซึ่งตรงเนี้ย ต้องบอกก่อน ถ้าคุณคิดว่าไม่คิดจะจริงจังกับความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่แล้ว อยากที่จะแบบสนุกสนุกกันไป โอเค ไม่เป็นไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณดันไปคล้อยตามคนคนนี้ เพราะอย่างที่บอกอะไอตอนที่มันหลงมากๆอะอยากได้อะไรนะคะ เขาสรรหามาให้คุณหมด แล้วเรากลัวมากๆเลยอะว่าคุณเนี่ยจะไปคล้อยตามในความสัมพันธ์ตรงนี้ คิดอยากที่จะจริงจังกับเขา เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดอยากที่จะจริงจังอยากที่จะสานต่อกับเขาแล้วอะมันจะกลายไปเป็นนรกสำหรับคุณ มันจะกลายไปเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณทุกข์หนักได้แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตอะเพราะคนคนนี้ดูสิคะ The Devil ขึ้นมา โอ้โห มาแล้วแบบ น่าจะทำให้คุณหัวหมุนน่ะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้มาปั่นหัวคุณแน่นอน มาเล่นกับความรู้สึกของคุณ ต่อให้วันนี้นะคะ อยากให้จำให้ดีๆนะ ต่อให้วันนี้คุณสามารถดึงเขาออกมาเป็นของตัวเองได้ ดึงออกมาจากคนรักหรือว่าต่อให้เป็นแค่คนคุยของเขาอะถ้าสมมติคุณดึงมาได้อะมันก็จะกลายไปเป็นสิ่งที่หลอกหลอนคุณไปตลอด เพราะ คนคนนี้ เขาไม่สามารถที่จะสร้างความเชื่อใจให้กับคุณได้เลยว่าเขาจะมีคุณแค่คนเดียว เพราะขนาดวันนี้อ่ะเขายังมาจากคนรักของเขาได้ง่ายๆ เขายังแบบไม่ได้มีความอะไรอาวรณ์อะไรเงี้ย เขายังมา ได้แบบที่ตัวคุณเองก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากในการที่เอาเขามาเป็นของคุณนะคะ แล้วคุณจะเชื่อใจได้ไงว่าเขาจะไม่ทำกับคุณแบบนั้นน่ะนะ ในบางเคสเนี่ยมันสามารถเป็นไปได้ถึงขั้นที่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มี consequence จะเป็นบอนนะคะที่ทำให้คุณกับเขาอะไม่สามารถตัดขาดกันไปได้ทั้งชีวิต เช่น อาจจะไปได้โรคติดต่อจากเขา หรือไม่ก็อาจจะไปเป็นในเรื่องของการตั้งครรภ์ การมีลูก แล้วทำให้ตัดกันไม่ขาดไปทั้งชีวิตนะ ค่อนข้างฟังแล้วดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าช่วงนี้ถ้าคุณสามารถที่จะประคับประคองความรู้สึกของตัวเองไปได้ พยายามอย่าเพิ่งมีความรักแบบจริงจัง คือ เป็นเพื่อนกันได้นะ ทำความรู้จักกันได้ แต่อย่าเพิ่งแบบ ไปลึกซึ้งกับคนคนนี้ แล้วมันจะทำให้คุณปลอดภัยกว่ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนิดนึงเนาะว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเราหรือเปล่า ไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ Destiny Religious Factors Calling in your soulmate แล้วก็ Flirt คนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าแรกๆอ่ะดูเหมือนจะเป็นคนในฝันเลยนะ เพราะอย่างที่บอกคือ มาแบบถูกตามสเปคของคุณทุกอย่างเลยนะคะ ได้ดั่งใจเหมือนที่เคยได้ร้องขอเอาไว้ เขาเป็นคนที่มีความต่างจากคุณมากๆนะคะ หรือว่าสามารถเป็นคนที่แบบมาจากครอบครัวที่มีการเลี้ยงดูคนละแนวไปจากคุณก็ได้อะ การเข้ามาของเขาอะมันทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น ทำให้คุณรู้สึกใจเต้นแรงมีความสุข จนบางทีก็อดนึกไม่ได้อะนะคะ ว่าการได้มาเจอกับคนคนนี้เป็นเหมือนโชคชะตาที่บันดาลให้ได้มาเจอกัน เขาต้องเป็นเนื้อคู่ของเราแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากให้ระวังให้ดีว่าคนที่คุณคิดว่าเป็นเนื้อคู่ในตอนนี้เนี่ยอาจจะกลายไปเป็นเจ้ากรรมนายเวรได้ในวันพรุ่งนี้นะ อยากให้ใช้เวลาในการคุยกันให้นานๆ อย่างน้อยที่สุดอะขอให้เป็นเพื่อนกันให้พ้นในช่วง 3 เดือนแรกตรงเนี้ยไปให้ได้ยิ่งดีเลยนะคะ แล้วเวลาเนี่ยมันน่าที่จะ พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างให้คุณได้เห็นอะเพราะว่าจากไพ่แล้วอะ บอกตรงๆนะ ตัวเราอ่านเรายังรู้สึกกังวลเลยอะเพราะมันมีไพ่ของการเป็น secret การเป็นความลับขึ้นมาหลายใบ แล้วคนคนนี้เรารู้สึกว่าเขามีอะไรที่เขาซ่อนคุณอยู่อะที่คุณไม่ได้รู้หมดทุกอย่าง บางคนนะคะอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะ พ่อม่ายแม่ม่ายที่อาจจะมาบอกคุณบอกว่าอุ๊ยไม่มีแบบความสัมพันธ์กับคนเก่าๆแล้วเลิกกันไปหมดแล้วเซ็นใบหย่าไปหมดแล้ว แต่หารู้ไหมอะคือเขาเองอาจจะไม่ได้เลิกกันจริงๆ ไม่ได้มีการตัดขาด ไม่ได้มีการเซ็นใบหย่า อาจจะมาโกหกให้เราคอยตามเขาไป แล้วทำให้เราต้องไปเป็นแบบตกที่นั่งลำบากทีหลังอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันมีความ emotional มากๆเลยในช่วงนี้ คุณรู้สึกอ่อนไหวง่าย ไม่มีความมั่นคงทางจิตใจ หลุดโฟกัสไปเลย มีเรื่องให้ต้องคิดอยู่ตลอดเวลา มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นและทำให้ความไว้วางใจที่คุณมีต่อคนรักอะมันสั่นคลอน คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ได้รู้จักคนรักเลย เขาเหมือนกำลังทำอะไรลับหลังคุณอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของใครบางคนที่เขาพยายามจะซ่อนเอาไว้อะคนรักของคุณนะคะ หรือว่า บุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้เขาสามารถเป็นชาวธาตุดินได้เนาะก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุน้ำก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกมีน ถ้าเป็นชาวธาตุดินเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีมังกร มันเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคุณและคนรักเนี่ยไม่ได้มีการแบบ reconnect กันเลยนะคะ คือไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันมากๆ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณเนี่ยมันไม่ได้มีความโรแมนติกเหมือนแต่ก่อน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าอาจจะมีลูกหรือว่ามีความรับผิดชอบอื่นๆเข้ามาแทรกกลาง เลยทำให้คนรักของเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาโดนถูกทอดทิ้ง ไม่ได้เป็นคนพิเศษของคุณอีกต่อไป เรารู้สึกว่าคนรักของคุณมีโอกาสที่จะหวั่นไหวไปกับความใกล้ชิดได้นะคะ อาจจะไปเจอกับคนที่ต้องทำงานร่วมกันแล้ว พอคุยกันมันคลิกกันมันถูกคอทำให้ตัวของเขารู้สึกว่าเขามีตัวตนอีกครั้งหนึ่งอะในสายตาของคนคนนั้น บุคคลที่3ที่เข้ามาเนี่ยเขาให้ความสนใจในตัวคนรักของคุณมากเลยนะ เขามองว่าคนรักของคุณมีเสน่ห์จนอยากที่จะได้มาเป็นของตัวเอง ขึ้นมาเป็น The Devil แล้วก็เป็น The High Priestess อย่างเงี้ย คือเรารู้สึกเลยว่า ค่อนข้างจริงจังเลยแหละ มีแรงดึงดูดอะสูงว่าอยากที่จะได้ไปเป็นของตัวเองมากๆเลย ต่อให้จะต้องแย่งชิง ต่อให้จะต้องทำอะไรอะเขาก็พร้อมนะคะ บุคคลที่3เนี่ยพยายามมากเลยนะ ที่จะเข้ามาแทรกซึมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคนรักของคุณ เช่น ถ้าคนรักของคุณเนี่ยมีความสนใจในเรื่องอะไร คนคนนี้ก็จะพยายามที่จะไปสนใจในเรื่องเดียวกันนะคะ ในตอนนี้เนี่ยที่คนรักของคุณเขาอาจจะมีความหวั่นไหวไปบ้างก็จริง แต่เรารู้สึกว่าเขาเองอะลึกๆแล้วในส่วนลึกของเขาอะมันเหมือนกับเขายังรอคอยคุณอยู่เสมอนะ มันอาจจะมีสิ่งเร้าเข้ามาแต่ว่า moral ศีลธรรมที่เขามีอ่ะมันยังทำให้เขาไม่ได้ถลำลึกไปมากกว่านี้ เวลาที่เขาคิดจะทำอะไรผิด มันจะมีหน้าคุณมีหน้าครอบครัวเข้ามาเบรกเขาเอาไว้อยู่เสมอ มันเลยทำให้ตอนนี้ยังไม่สายนะคะ ที่คุณจะดึงเขากลับมา เรามองว่าถ้าคุณสองคนเนี่ยได้กลับมา reconnect กัน ได้กลับมาใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น พยายามทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาโรแมนติก อาจจะทำให้ เขาเนี่ยรับรู้ได้ว่าเขาเป็นคนสำคัญของเราจริงๆนะ ต่อให้อาจจะมีลูกหรือว่ามี commitment อย่างอื่นในชีวิตเข้ามา แต่ว่าคุณยังเอาเขาเป็นอันดับหนึ่งของคุณ พยายามใส่ใจเขาให้มากๆ พยายามแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณน่ะ รักเขามากๆ คุณคิดว่าเขาสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าสมมติคุณสามารถทำได้ คุณกลับมา reconnect กันอีกครั้งเนี่ย มันยากนะที่บุคคลที่3จะเข้ามาแทรกกลาง หรือว่าเอาชนะคุณในใจของคนรักคุณได้ นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าไพ่ Oracles มีอะไรอยากที่จะบอกเราหรือเปล่า ไพ่ใบแรก Death Heart to Heart Conversations It is safe for you to love แล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย Children นะคะ เรามองว่าการที่คุณสองคนเนี่ยได้มานั่งคุยกันมากขึ้นนะคะ มันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก มันเดินไปในทิศทางที่ positive มากกว่าเดิมเนาะ คุณสองคนน่ะมีความรัก มี passion มีการมองไปถึงอนาคตข้างหน้าในทางเดียวกัน รวมถึงยังมีการคิดถึงการมีครอบครัวร่วมกันอยู่ เพียงแต่ว่าบางทีอย่างเงี้ย มันมีความไม่เข้าใจเข้ามาสั่นคลอนความเชื่อมั่นในความรักนะคะ ขอให้จำไว้อย่างหนึ่งเลยอ่ะ ก็คือไม่มีความรักครั้งไหนหรอกที่จะไม่มีปัญหา ไม่มีอุปสรรคระหว่างทาง ทุกคู่มีหมดแหละ เพียงแต่ว่าเขาจะแก้ปัญหามันยังไง สิ่งเดียวที่จะกำหนดอนาคตความรักของคุณได้อะก็คือวิธีการแก้ปัญหาของคุณ ถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยัง worth นะคะ มันยังมีค่าสำหรับคุณน่ะ ก็ลองให้อภัยดูไหม ลองดึงเขากลับมาก่อนนะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่า โอ้โห มันเลยจุดนั้นไปแล้วอ่ะ มันจบไปแล้ว รู้สึกว่าทำยังไงก็ความรู้สึกไม่สามารถกลับคืนมาได้ ก็โอเคก็แล้วแต่เลย ถ้าอยากจะปล่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็อย่างที่บอกอะ ยังมองว่า เขายังมีคุณอยู่ในใจอยู่มากๆ เปอร์เซ็นต์ยังสูงมากๆอะ มันไม่ยากเลยที่คุณจะดึงเขากลับมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณคิดอยากที่จะทำอะไรก็ตาม อยากให้ใช้สติก่อนให้มากๆนะคะ อยากให้ถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการ ภาพอนาคตคืออะไรสำหรับเราในเรื่องของการมีอยู่ของความรักหรือว่าครอบครัวนะคะ แล้วสิ่งนั้นจะบอกคุณได้ว่าคุณสมควรที่จะเดินไปในทางไหนระหว่างซ้ายกับขวาเนาะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับครึ่งเดือนแรกนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการพยากรณ์นะ มันก็อาจจะไม่มีอะไรที่มันตรงไปซะหมดหรอก อย่างมากก็อาจจะแค่ 70 หรือว่า 80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เราอยากให้คุณฟังแบบสนุกๆกันดีกว่า ประมาณว่าฟังเอาไว้เพื่อเป็นการ เป็นแนวทางการใช้ชีวิต ถ้าไพ่ออกมาไม่ค่อยน่ารัก แล้วก็คิดซะว่าระวังเอาไว้ก็ไม่เสียหายอย่างเงี้ย โอเค อยากให้ใช้สติในการรับชมนะคะ ถ้าชอบสไตล์การพยากรณ์ของช่องเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel Bobbi's Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ